สวัสดีครับ เช่นเคยนะครับเช้านี้เราก็มาส่องดูหอยดูว่า คุณภาพน้ำเขาเป็นยังไงนะครับโอ้แม่นี้เกิดลูกเยอะมากเลยดูตัวนี้นะ ลูกเขาเกาะเยอะมากเลยนะครับตัวก็ย้ายใหญ่นะครับลูกเขาดกมากเลยตัวนี้ นะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็จะเกาะริมตลิ่งอย่างนี้นะครับ แม่หอยเยอะแยะมากเลยครับท่านไหนสนใจ สั่งมานะครับติดต่อมาได้นะครับหอยขมยักษ์รัตนะนะครับ มีราคาหลังไมค์ที่ไม่อาจออกสื่อได้นะฮะ มีเรท พิเศษให้สำหรับสมาชิกที่เห็นคลิปนี้นะครับ หอยขมยักษ์รัตนะนะครับ ก็คือเลี้ยงในที่แคบเลี้ยงในที่น้ำใส ควรใส่ออกซิเจนด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับ